กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีสุขุสุคนสมองสุบอนเนาะสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน ที่เคารพและฮักแพงทุกทั่วโลกมาในยินดีหับสมซองของน้องพาโศกพี่น้อง ให้ตาเขาครัวพี่น้องจ้ะปิ้งกบสองตัวกับปิ้งเขียดพี่น้อง สิกินกับตำมะฮุง อาหารเที่ยงแล้วนี่พี่น้องมาเด้อมาเด้อมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวเที่ยงนำกันแซ่บๆเด้อพี่น้อง ปิ้งกบปิ้งเขียดพี่น้อยกินกับตำมะฮุง มาเด้อมาเด้อพายอยากนำมาเด้อ อย่าลืมมากินนำกันเด้อพี่น้องแซ่บๆเด้อ อาหารเที่ยงอาหารเที่ยงปิ้งกบตำมะฮุง กบปิ้งเขียด เขียดหน้ามันมันพี่น้อง กบกับมันสวดๆนะ อย่าลืมอย่าพลาดเด้อพี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้องแซ่บๆพี่น้อง เวลาก็เป็นหวัดนะก็ไข้แน่พี่น้องเอ้ย เป็นหวัดเป็นไออยู่สี่ห้ามื้อ แม่ตาอันสอบมาหงก่อนพี่น้อง มากินนำกันเบิดสุขุสุคนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยมากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ ถ้าผู้ใดบ่กินกบกินเขียดก็ขอโทษขออภัยเด้อแม่ตาก็เอิ้นรัวๆพี่น้อง เอิ้นกินข้าวนำกันพี่น้อง แม่ตาลอกหนังอย่างดีปีกมันสดๆพี่น้องเอ้ย มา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  เด้อพี่น้องมาเด้อทางในยังปลูกปอกมังเมื่อวานนี่
เอาไปเอาถ้วยอีก
บายดีพี่น้อง
เออไปเอาถ้วยมาให้ข่อยไว้แต่ข่อยกินน้ำเลย ไปเอาถ้วยก่อน
ตำหงปิ้ง
ใส่ข่อยกิน
ปิ้งกบปิ้งเขียด
เออเออไปไปก่อนไปก่อน
กินนอนมากะทิ <coughs> กินนอนมากะทิมาไอ้ <coughs> ไอ้อยู่ตลาด
อ้อย
มาเด้อไอ้ <coughs> ตำหงเด้อไอ้
เบิ่งเฮ็ดให้เบิ่งเออเออ
ตำ <coughs> มะหง
เอาแล้ว
<coughs> แล้วกันเอามานำนะ
ให้ว่าแพงไอ้บาทนี่น้ำอยู่ใช้
โอ้ย เปิดน้ำไอเด้
กินข้าวไปกินข้าวไว้ไว้ อยากมาข้าวอยากทำโม่นี่
กลับมาหาไอ้
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ไอเปลี่ยนคะแนน
บอกนะ
บ่บ่บ่ เออ
คันว่าไอ้เปลี่ยนได้ก็เฮาใช้จะไอ้แท้
เออมันเห็ดบ่ได้นี่
ตายแล้ว
จ้างเงินไหม
จ้างแล้วไป
หมดเลยอ่ะหมดเลย
เขาอยากให้ไอ้เปลี่ยนเอาเงินมาผุละแสน
จ้างแล้วไปเออ
นะสิให้แล้วนะ ถ้าสิเปลี่ยนได้
ทำเปลี่ยนจะเปลี่ยนเขาได้เขาหายเลยไป
ได้เหรอ
ฮะ โซกอยู่กินข้าวให้มาหาม
ไอ้ตอนนั้นกับไอ้ตอนนั้นนะ
มันจะมองมองมาอย่างนี้
เอาเงินมา
เออทำไม
ไอ้ไอ้ได้ก่อน
เอามาให้ไป
นี่
ไป ให้เบิดนะ
ต้อง
ให้เบิดเงินเลย
มันบอกทุก
ไป เออชุบเอาไว้หนึ่ง
เรียกเอาที่เกิด
เอาเหรอชุบ
ใครอยากเอาที่เกิด
ไปไป
เอาบอลมาไอ้บอลไอ้ของเล่น
ชุบบ่ ไปเออชุบอยู่แล้ว
หัวมันทำ
อืมไอ้หัวจะมันอะไรชุบ ไอ้เบิดหนึ่งไอ้ต้นไหนดิ
ก็นำเลย
ฮะ ไม่อยากชุบมันได้กับป้า เอาเลย
หัวมัน
ตัวปูก่อน
ตั้มเงิน
อืมชุบ อืม อืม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 
ตัวนี้นะ
ไป
ซุกบดนะตัวนี้นะ
ชุบบ่
ข้าวแหลมมันละตีครับ
อืม
ไม่ได้ตาตี
เบิด
เลยมันตีอะไรวะ ตาตี
ชุบเต็มอยู่ดอกอ้อยต้นนั้น อันหัวมันแดงขนาดละสุกแล้ว เออ
บ่ชุกแน่
สุกปานนั้นน่ะ
เออบ่ชุกดอกได้จะคืออยู่ มามา
มาตำหูแซ่บ
กินมันสวงวัด
ๆสมๆหวานๆเจ็บเลย
แต่มัน อย่างที่เป็นรัก ถ้าเป็นเป็นแล้วจะบัตรไปตก
อืม
ใส่หากันกินเดียวหนึ่งกินไป
โชคดีเจ้าบอกกินมาข่าวนี่โชคดี
อันนี้ อันนี้ใส่เค้ก
มามามา
ของกินเด้อ
กว่าสิป้อนกว่าสิป้อนข่าวกับขากบนี่
อันนี้ ใส่กับกินข้าว
นี่ไงใช่บ่ อืมสมมติ สมมติหวานๆเนาะ
มันไม่รสหวาน
อืม
กินหมังม
มันหวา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 นเนี่ย
เพราะว่ากินหมังมมันหวานกว่า
อืม
แต่
อืม มันสมมันหวานเหรอ เราบอกกินหมูมันคือหวาน
มันบ่หวานไปได้ดอกเจ้าคนบ่กินหวาน
มันสมมันหวานเหรอไม่ใช่ เอาหวานหวานมันก็อืม หวานหวานมันก็ตำหวานมันมันตำสม
เอาใส่อันนี้
หมักคนละแนวเนาะ
ทอดนะ
แม่คือบ่หอนนะ
โชคดี โชคดี
มันห่อนเลยห่อนตายเลย
เหงื่อจนออก
เป็นอะไร
คือขัง
กินจ้ะ
มันทอด
โชคดี มาคอยสิป้อนเข่าวกับขากบนี่
แต่ว่าลมอยู่กันนั่น
ของเย็น ของเย็นไอ้บอกให้เอาใส่ในนี้ของเย็น ของเย็นเอาใส่ในนี้
เจ้ายังไม่ว่า กินยา
เค้ก
มันเท่าต้องค่าเนี่ย
เดี๋ยวกินเอาใส่ในปาก
ยาดีวัดนั่น
เค้กแล้ว ของเย็นแม่ บ่แม่นของเย็น แต่ของตัง ตัง โอ้ตังไว้ในนี้
ลงไปตัดอ้อยเลย มันแรงลงไปมันแรงลงไปใส่ผุ่นหมักแตงตัดอ้อยขึ้นมาเด้อ
อาหารอาหารเอาไว้
เข้ามาเหรอ ไปอินแล้วว่ะกินอ้อยสดนะดีไอเราอ่ะ เอามาเผาไผ่แล้วก็กิน
ซื้อน้ำอ้อยก็ดี
เอามาเผาไผ่แล้วก็ปอกเกลือ
ได้พี่น้อง
ดีดีดีอาร์บ่อยู่วัดแต่ที่
อืม มันก็ดีไอแล้วอ้อยแล้วค่ะน้องแล้วอ้อย
มันดีไอแต่มันสิ ตื่นวัด มันหวาน
เค้ก แล้ว
อืมอืมอืม อืม
มองข้างบ้านผมดูอุ่นเนาะ
อืม อืม อืมหมดมากัน
ของเอาไว้ดู
อืมมันจะเอา
คือหม้อไว้หม้อ
เอาเด้อใส่แต่ของ
มันของเก่า
ของกิน
อืม
ลายมันฟันของเก่า
ตัวเท่าไหร่
ไอ้สิไปประกอบรถให้เขาเจ้า
อันที่สอง
สามสิบ
สี่สิบ ตัวละสี่สิบพัน
ถือไปเลยฮะ
ขายที่พันกีบ หาที่เก่าหักประมาณสี่สิบพัน
ทานเก่าเนาะมีหอยสิบ
มันเรือพันกีบ
ใครได้กี่ที่สุด
ไปสี่สิบก็ได้พันกีบ
ละลายกันเลย
ตกหนา
คิ้วอัน คิ้วตกใหม่เนี่ยครับ
อืม กูควรกูควรเอาคำนี้
ทีมเนาะอันนี้เนาะ
คิ้วอันนี้กินกินหวย
เอาเด่นยังก็ได้
ซื้อของใหม่แล้วหักซื้อมากับ มานั่งทุบทั่วไปเลย
เขาไม่เคยมาถ่ายเลย
เอายังไม่ได้ใส่เลย
ใส่แล้ว
อืมเขาจะมาหางัวนะเขาจะไปตอนไหน เออเขาเขาจะไป
เอางวดจักหน่อยต้องหาหกพันหน่อยบ่มี
อืม
เราก็ซื้อเลยสามสิบเก้าพัน ไปหาซะได้
ไป
นี่เอาไว้ใช้
คันละเออคันคันดำน่ะมักอยู่ขาว
ตายมันมีแต่แบบนี้เนาะ
เออ คันดำลายกับขาวเลยงามดิ
ปักและบ่เห็นเลยมีแต่หนึ่งภาพเอาซื่อๆบัดเอามาบัด สีขาวงามกว่าก็มี มันบ่ได้หนึ่งภาพไป
คือส่งกูเด้ไปส่งโอ้โหได้
คือส่งของมึงกับของมันสีขาวอะไรกว่าสีดำ
ไปใช้ ส่งกูสีดำลายกูสีขาว
ส่งเถอะ
ส่งมาสั่นเดียว
ส่งก็เลย ปราสาทต้องซื้อพุ่นต้องซื้อที่ทะเลน่ะ โอ้ยไปตายยังกับอันนี้มันก็ว่าบ่นตอนนี้กูเทียนจะตาดูน
เออมึงเบิ่งโลดสีขาวแต่ว่าสีดำลายกว่า
มันสีขาว ได้กว่าสีขาวนะ
อ่า เสร็จมันใหญ่กว่าเสร็จสีดำมันใหญ่กว่า
แดดแล้ว
กูบ่ได้หมายถึงว่าเศษมัน หมายถึงว่าโตมัน
ลาอะไรพี่น้องสำหรับคลิปนี้พบกันคลิปหน้าพี่น้องฝากเบิ่งรับ
โต้มัน
บ้าโตมันสีขาว
ชมกดไลค์กดแชร์ช่องน้องพาโชคหน่อยเด้อพี่น้องไว้สบายดี
มันผสมกันลาย